ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ ยินเสียงชัดเจนไหมครับคนที่ไม่ได้ยินเสียงนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่ไม่ได้เปิดเสียงนั่นเองนะครับสังเกตที่มุม นะครับขวาด้านล่างของจอนะครับให้กดที่มันเป็นรูปลำโพงและเป็นกากบาทนะครับให้กดนะครับมันจะได้เปิดลำโพงจะได้ยินเสียงนะครับแต่ถ้าใครได้ยินเสียงแต่เสียงเบามากๆเลยแล้วต้องเข้าไปตั้งค่าเครื่องนะครับหรือง่ายสุดคือเอา small talk ก็คือหูฟัง มาใส่นะครับอันนี้ชัดเจนแน่นอนนะครับ โอเคสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาเจอกัน นะทุกวันพุธวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันนี้ตอนนี้ที่นี่ก็ฝนตกนะคิดว่าตอนนี้เราย่างเข้าหน้าฝนแล้วนะครับหน้าฝนเป็น ฤดูที่ผมชอบมากนะครับผมมีคนรู้ว่าอากาศมัน สบายสดชื่นนะครับหน้าฝนเนี่ยครับแล้วก็เหมือนกับมีชีวิตชีวานั่นเองนะครับแล้วผมเป็นคนที่ชอบหน้าฝน นะครับหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวแล้วก็สุดท้ายก็คือหน้าร้อนนะครับซึ่งหน้าร้อนนี่เป็นอะไรที่ทรมานมากเลย นะก็วันนี้ก็ย่างเข้าฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่ มันมีความสดชื่นต้นไม้ก็จะเขียวขจีนะครับนะโอเคสวัสดีทุกคนนะครับเป็นไหม นะเราเสียงชัดเจนนะครับ โอเค ครับ นะครับฝนเบาลงแล้วนะครับตอนนี้นะ โอเคนะครับจะเห็นนะครับว่ามันจะมีปุ่มตรงนี้ครับคนที่เสียงไม่ชัดนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ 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 เนี่ยครับปุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นลำโพงเห็นไหมครับ มันกดกากบาทอยู่นะครับให้แตะเข้าไปนะครับมันก็จะมีเสียง นะครับทุกคนนะครับ นะ เห็นไหมครับ ปุ่มนี้แหละครับ ปุ่มนี้นะกดตัวนี้ครับนะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้อย่ากดนะครับ นะอันนี้เป็นมันจะสลับกันระหว่างปุ่มลำโพงกับปุ่มที่เป็นรูปดาวนะครับ รูปดาวเนี่ยมันจะทำให้ใครไปกดแล้วมันจะเป็นเอฟเฟกต์นะ ทำให้เสียงมีเสียงตบมือเสียงอะไรเงี้ยจะไปรบกวนเสียงพูดของคนบรรยายนะครับเพราะฉะนั้นอย่ากดรูปดาวนะ นี่ก็กติกาของเรานะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ โอ้แป๊บเดียวเลยครับวันนี้เราเข้ามา119ท่านแล้วนะครับก็ วันนี้นะครับก็จะมีเรื่องดีๆนะมาแบ่งปัน ให้กับทุกคนได้ฟังทุกคนพร้อมยังครับทุกคนพร้อมกดเลข9หน่อยครับ ถ้าพร้อมกด9เลยนะ ครับ โอเคทุกคนชัดเจนนะ โอเค โอเคงั้นเราใช้ห้องนี้ใช่ไหมครับโค้ชสุเจินนะโอเคนะครับ โอเคทุกคนได้ยินเสียงชัดเจน ได้ครับ โอเค คราวที่แล้วนะครับใครที่เข้ามารับฟังผมไม่แน่ใจว่าคราวที่แล้วเนี่ยโค้ชตาอัดคลิปวิดีโอไว้หรือเปล่าเห็นบอกว่าอัดเอาไว้ใช่ไหมแต่ผมยังไม่เห็นเลยนะ ช่วยรบกวนนะครับถ้าอัดไปเรียบร้อยแล้วช่วยทำเป็นคลิปแล้วก็ส่งมาหน่อยนะครับ นะครับโค้ชตานะครับครั้งที่แล้วนะที่ผมอธิบาย4วันขึ้น Ruby นะครับ4วันขึ้น Ruby นะ โค้ชตาอัดไว้สมบูรณ์ไหมโอเคนะครับนะช่วย ตัดต่อนะครับดีๆหน่อยนะฮะแล้วก็ส่งมาหน่อยกันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับ นะเคล็ดลับนะครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ4วันขึ้น Ruby นะครับถ้าทำตามนั้นก็ได้ตามนั้นนะครับนะวันแรกชวน6คนนะครับนะ ขึ้น Sapphire เลย วันแรกเลยนะครับนะ และวันที่2วันที่3วันที่4ก็ชวนวันละ4 4 4นะครับนั่นหมายว่าคนที่ทำอย่างนั้นเนี่ยครับแสดงว่าเขามีคนอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว มีคนสต็อกอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ใช่ไหม พอมีคนแล้วไปพูดคุยกับคนของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ทุกคนพร้อมใช่ไหมครับ กรอกใบสมัครมาเลย นะแล้วก็แนบเงินมาเรียบร้อยเลย ถึงเวลาคุณก็คีย์เลยนะครับวันแรกคีย์6คน วันที่2คีย์4คนวันที่3คีย์4คนวันที่4คีย์4คน เท่านั้นแหละครับภายใน4วันก็ขึ้นตำแหน่งเลยนะครับนะฮะขึ้น Sapphire ขึ้น Jade แล้วก็ขึ้น Ruby ภายในเวลา4วันนะครับนะแล้วคนที่เข้ามาทุกคนทำแบบเดียวกันนะครับ ทุกคนก็จะสามารถประสบความสำเร็จและไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับอันนี้คือ เป็นขั้นตอนหนึ่งสำหรับคนที่เป็นครับมีความเชื่อแบบประเภท เชื่อแบบ1,000,000%ดีกว่าไม่ใช่แค่ร้อยอ่ะ1,000,000%เลย นะมีความเชื่อมั่น1,000,000%เลยฉันลุยไปข้างหน้าฉันไม่สนใจใครจะมาพูดลบใครจะมา อะไรก็แล้วแต่ฉันไม่สนเป้าหมายคือฉันต้องประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นคือสำหรับคนที่ทำแล้วก็มีคนทำได้ นะครับวันนี้ก็จะเป็นอีก วิธีหนึ่ง นะครับนะที่จะสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่ง Ruby ได้ นะตำแหน่ง Ruby ก็คือคนที่มีรายได้เกินแสนภายใน1เดือนใช่ไหมฮะแต่อันนี้สำหรับวันนี้ครับจะทำแบบ นะฮะ ทำแบบ soft ๆนะทำแบบ soft ๆนะครับขึ้น Ruby ภายในเวลาเพียง9วัน คุณว่าถ้าคุณสามารถมีรายได้เกิน 100,000 บาทภายในเวลาเพียง9วันเนี่ย คุณว่าน่าสนใจไหม สนใจไหมครับถ้าสนใจกด8หน่อยครับนะ ถ้าคุณขึ้น Ruby ได้เอาแบบเริ่มต้นเลย นะครับเริ่มต้นเลยคุณจะทำ Top Up Tourist มานานแค่ไหนก็ตามทำแล้วก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับนะมันอยู่ที่การจุดเริ่มต้น คุณอาจจะเริ่มต้นสมัครแต่คุณยังไม่ได้เริ่มต้นตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จมันก็ไม่สำเร็จนะแต่วันนี้นะครับ ถ้าคุณตัดสินใจจะเริ่มต้นสำเร็จเมื่อไหร่วันนี้ครับนะจะเป็นคลิปที่ถ้าคุณเอาไปทำตามนี้นะครับ คุณก็จะประสบความสำเร็จตามนี้เลยนะครับคือมันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์มันไม่เป็นเรื่องของ เรื่องของอะไรไสยศาสตร์หรือเรื่องของโชคลาภหรือเรื่องดวงอะไรนะหรือเรื่องอะไรนะ มันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์เลยนะครับซึ่งมันคณิตศาสตร์ก็คือมันเป็นเรื่องนะฮะสามารถที่จะคำนวณได้จริง นะครับนะกำหนดได้จริงนั่นเองนะฮะรายได้เกิน 100,000 ภายใน9วันถ้าคุณทำตามนี้ผมบอกว่าวันนี้จะทำงานอะไรครับ ที่จะสามารถสร้างรายได้เกินแสนภายในเวลาเพียงแค่9วัน นะเสียเวลาครับที่คุณจะไปเรียกร้องให้คนรู้คนนี้มาช่วยเหลือเสียเวลาครับคุณไปกู้หนี้ยืมสินคนเปิดเถอะผ่านไป1เดือนแล้วคุณยังไม่ได้เงินเลยด้วยซ้ำจริงไหมครับนะสู้นะครับคุณเอามาทำตามนี้ดีกว่านะครับซึ่งจะทำให้คุณมีรายได้เกินแสนนะภายใน9วันนะหลังจากนั้นไม่ต้องพูดถึงครับรายได้คุณจะสามารถทะลุหลักล้านได้ภายใน3เดือนนะครับอ่ะวันนี้นะครับ เรามาถ่ายทอดกันโค้ชตาพร้อมนะครับโค้ชตาพร้อมนะครับที่จะอัดคลิปนะครับนะผมอยากจะอัดคลิปพวกนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่เอาไว้ เอาให้ทุกคนได้เปิดฟังซ้ำๆนั่นเองนะครับอ่ะ สร้างรายได้ทะลุแสนภายใน1เดือนนะครับด้วยแพลตฟอร์ม ITS ครับนะฮะเหมือนกับคราวที่แล้วเลยนะครับด้วยแนวคิดเดิมแนวคิด แบบเดียวกันนะครับแล้วเราจะทำยังไง นะครับเราจะมีรายได้ 200,000 ภายใน1เดือนแล้วก็2 ล้านภายใน3เดือนนะครับแน่นอนครับเราก็ต้องเริ่มต้นจากแพ็กเกจที่เรียกว่าแพ็กเกจ XL ดีไหมนะแพ็กเกจ XL ก็คือ15 พอร์ตนะเป็นแพ็กเกจที่ดีที่สุดเป็นแพ็กเกจที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วสุดและก็ได้ผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับก็คือแพ็กเกจ XL นะครับนะ โบนัสนะครับ3ข้อผมบอกแล้วนะครับทบทวนนะครับโบนัสที่ทำให้คุณขึ้นตำแหน่งและประสบความสำเร็จใน Top Up to Rich นะครับก็เริ่มต้นจากโบนัสข้อ1กับข้อ2นะครับข้อ1กับข้อ2เป็นโบนัสที่จะทำให้คุณขึ้นตำแหน่งและประสบความสำเร็จส่วนโบนัสข้อ3เป็นโบนัสที่ทำให้คุณมีความมั่งคั่งในอนาคตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณอยากจะขึ้นตำแหน่งอยากจะประสบความสำเร็จนะครับคุณต้องโฟกัสไปที่โบนัสข้อ1ข้อ2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นโบนัสที่เกิดจากการอะไรครับการขยายลิขสิทธิ์ ITS นั่นเอง นะครับขยายลิขสิทธิ์ ITS ออกไปจะทำให้คุณได้โบนัสข้อ 1 และข้อ 2 และทำให้คุณมีรายได้เกินแสนภายในเวลา 9 วันนั่นเองครับนะครับ โบนัสข้อ 1 ทบทวนนะครับนะครับ ไซส์ S ถ้าคุณแนะนำขายลิขสิทธิ์ไซส์ S ได้200ไซส์ M ได้600ไซส์ L ได้ 1,400 และ XL ได้ 3,000 งั้นเราโฟกัสที่โบนัสอะไรครับการขยายลิขสิทธิ์ที่เป็น XL นะครับก็คือ 3,000 นั่นเองนะครับ ซึ่งโบนัสข้อนี้จะเป็นโบนัสที่จ่ายคุณแบบ real time ทันทีที่คุณขายลิขสิทธิ์ลงทะเบียนให้กับคนใหม่ปั๊บโบนัสข้อนี้เด้งเข้ากระเป๋าคุณแบบ real time นะครับส่วนโบนัสข้อ 2 เป็นโบนัสนะครับบริหารทีมนะครับเป็นการคำนวณแบบ binary binary ก็คือ1แตก2นั่นเองถูกไหมครับและคุณชวนคนกี่คนก็แล้วแต่คุณสามารถวางหนึ่งตัวได้2คนที่เหลือก็วางต่อลงไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่าๆกันนะครับนะใครมาก่อนต่อก่อนมาหลังต่อหลังนั่นเองนะครับทุกรหัสที่เกิดขึ้นแล้วภายใต้นะครับรหัสของคุณนะครับก็จะมีคะแนนที่ขึ้นมาหาคุณนั่นเองครับว่าถ้าเป็น XL นะครับถ้าคนที่มาต่อใต้คุณเป็น XL ก็จะมี 1,600 คะแนนนั่นเองนะครับ 1,600 คะแนนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยแผนข้อ 2 ก็คือถ้ามี 1,600 ฝั่งซ้ายกับ 1,600 ฝั่งขวาก็คือ XL ซ้าย XL ขวา ถือว่าเป็น 1 คู่นั่นเองนะครับแล้วมันก็จะเอา 1,600 คูณ 20% ฝั่งอ่อนคูณ 20% ได้ 2,120 บาท 2,120 TP นะโบนัสที่เราจ่ายให้กับสมาชิกเป็นรูปแบบของ TP ย่อมาจากคำว่า Top Up to Rich Point โดย 1 TP นะครับคุณสามารถถอนเป็นเงินได้ 1 บาทนะ1 TP มีค่าเท่ากับ1 บาทเพราะในทุกๆประเทศครับเราจะใช้ TP เป็นหลักใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเราจะใช้เงินบาทเป็นเงินมาตรเป็นค่ามาตรฐานนะฮะ1 บาทเท่ากับ1 TP เพราะฉะนั้นในต่างประเทศก็ลองไปดูแล้วนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนในวันนั้นนะครับ1ดอลลาร์เท่ากับกี่บาทนั่นแหละครับก็เท่ากับ TP นั่นเองเช่นวันนี้ถ้า1ดอลลาร์เท่ากับ32 บาทก็แสดงว่าถ้าคุณมี32 TP คุณแลกได้1ดอลลาร์นะครับในต่างประเทศนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ TP นั่นเองนะครับที่ใช้เป็นนะครับเป็น ตัวกลางนะครับเป็น reference นะฮะที่ใช้ในการ ก็เรียกว่า อ้างอิงค่าเงินนั่นเองนะครับ คราวนี้ครับเรามาเข้าสู่จุดสำคัญละ นะครับที่จะให้คุณมีรายได้เท่าไหร่ครับ เกินแสนภายในเวลาเพียงแค่9วันนะเราไปดูเลยครับเริ่มต้นจากคุณเป็น XL ผมไม่รู้ครับว่าคุณจะสมัครมาเมื่อไหร่นะ คุณอาจจะสมัครมานานแล้วก็ได้จริงไหมครับแล้วคุณก็มีสายงานต่ออย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยคุณอาจจะมีสายงานวางสายงานแล้ว work บ้างไม่ work บ้างนึกออกไหมครับนะมี work มีไม่ work อะไรก็แล้วแต่นะครับคุณไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ work หรือไม่ work ไม่ต้องสนใจครับเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลย reset ตัวเองใหม่เลย นะครับแล้วคนที่มีอยู่แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ไป เขาก็ทำของเขาไปแต่ในตัวคุณเนี่ย คุณทำของคุณ นะครับแล้วคุณทำคุณเลยโดยคุณตั้งเป้าหมาย นะครับว่า วันหนึ่งเนี่ย นะครับให้คุณชวนคน2คนพอ นะครับวันละ2คนนะครับเช่น วันที่1นะครับนะชวน A นะครับนะถ้าวันที่1คุณชวน A นะครับได้เท่าไหร่ครับ ได้ 3,000 จริงไหมครับ แล้วก็มีคะแนนขึ้นไป เนาะ นะครับมีคะแนนขึ้นไป 1,600 คะแนนขึ้นไปนะครับจากนั้นนะครับชวน B นะครับได้ไป 6,000 คะแนนก็ขึ้นไป จริงไหมครับแล้วก็ ตรงนี้ก็มีเท่าไหร่ครับ คะแนนจาก A กับ B ทำให้พอร์ตที่1มีซ้ายมีขวาได้ 2,100 เพราะฉะนั้นวันที่1ครับนะคุณได้เท่าไหร่ครับ 8,120 บาท นั่นเอง นะครับนี่คือวันที่1นะ อันนี้เรามาดูครับ วันที่2นะครับทำเหมือนเดิมครับ นะ ชวน B ชวน C ได้อีก 3,000 นะครับนะชวน D และคะแนนของ C ก็ทำให้พอร์ตนี้ได้ 2,120 บาทนะครับแค่เดี๋ยวผมแป๊บนึงครับผมน่าจะเปิด PowerPoint ผิดเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาไปนะครับ ที่เปิดผิดอันนะครับ วันที่1นะอธิบายใหม่นะวันที่1นะครับนะชวน A นะครับได้ 3,000 คะแนนของ A ก็วิ่งขึ้นไปนะครับ 1,600 วิ่งขึ้นไปเลย8เด้งนะครับจากนั้นชวน B นะครับก็คะแนนก็ได้ 3,000 เป็น 6,000 คะแนนของ B ก็วิ่งขึ้นไป8เด้ง A กับ B ก็ทำให้พอร์ตที่ได้ 2,110 บาทจบละวันที่1นะครับได้ รายได้ไป 8,120 บาทนี่คือวันที่1นะครับชวนวันละ2คนพอนี่คือให้คนทำแบบง่ายๆซอฟต์ๆนะครับวันที่1ได้ 8,120 บาท อย่างน้อยทุกคนก็จะได้มั่นใจแล้วว่าโอเคนะครับ การคำนวณโบนัสทุกอย่างมันถูกต้อง นะครับนะถูกต้องตามแผนนะเรามาดูวันที่2ครับ วันที่2นะครับก็ชวนอีก2คนใช่ไหมฮะชวน C นะครับก็ได้อีก 3,000 คะแนนของ C ก็ ทำให้พอร์ตที่15เนี่ยได้ 2,120 บาทบวกเข้าไปนะครับชวน D ก็ได้อีก 3,000 เป็น 16,000 แล้วคะแนนของ D ก็ทำให้พอร์ตที่14ได้อีก 2,120 บาท บวกไปแล้วก็คะแนนของ C กับ D ทำให้พอร์ตที่1ได้ 2,120 บาทปึ๊บ2วันผ่านไปครับได้มา 20,000 วันใครที่ลงทุนไป 16,000 กว่าบาทรวมค่าโปร VIP อีก 2,000 กว่าเป็น 18,000 2วันคุณได้คืนทุนแล้วนะ เพราะว่าคุณไปขายไอเดียครับและทุกคนลงทุนจริงไหมครับนะทุกธุรกิจต้องลงทุนแล้วแต่ธุรกิจที่ลงทุนแล้วไปฮะ2วันคืนทุนหลังจากนี้คือกำไรทั้งชีวิตนะ นะฮะเพราะธุรกิจอะไรครับที่มันจะง่ายกว่านี้ นะครับเพราะเราไปชวนคนเนี่ยครับชวนคนมาประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยจริงไหมครับไม่ได้ชวนเขามาขายของนะชวนทุกคนมาประหยัดค่าใช้จ่ายทุกคนเอาหมดทุกคนแล้วครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเราชวนง่ายนะครับ วันที่3ครับ นะชวนอีก2คน ชวน E ได้อีก 3,000 คะแนนของ E ก็ทำให้พอร์ตที่13ได้อีก 2,120 บาท ชวน F ได้อีก 3,000 คะแนนของ F ก็ทำให้พอร์ตที่2ได้อีก 2,100 บาทแล้ว E กับ F ก็ทำให้พอร์ตที่1ได้อีก 2,120 บาท3วันครับขึ้นตำแหน่ง Sapphire แล้ว เห็นไหมฮะ3วันก็ขึ้น Sapphire แล้วครับนะถ้าคุณชวนคนวันแรก6คนไม่ได้คุณก็ชวนไปฮะวันละ2คน2คน2คนทำแบบ soft ๆนะฮะไม่ต้องรีบเร่ง3วันขึ้น Sapphire นะครับจากนั้นวันที่4นะครับชวน G นะครับ ได้อีก 3,000 แล้วก็คะแนนของ G ทำให้พอร์ตที่11ได้ 2,120 นะครับชวน H นะครับได้อีก 3,000 คะแนนของ H ทำให้พอร์ตที่10ได้อีก 2,120 บาทแล้ว G กับ H ก็ทำให้พอร์ตที่1ได้อีก 2,120 บาท วันที่5ครับนะฮะชวน I นะครับได้อีก 3,000 คะแนนของ I ก็ทำให้พอร์ตที่9ได้ 2,120 บาท ชวน J ได้อีก 3,000 คะแนนของ J ก็ทำให้พอร์ตที่8ได้ 2,120 บาทแล้ว I กับ J ก็ทำให้พอร์ตที่1ได้ 2,120 บาท 57,000 แล้ว5วันครับรายได้เกิน 50,000 แล้วขึ้น Jade แล้วครับ เห็นไหมครับมันง่ายมากๆเลยผมบอกแล้วธุรกิจนี้ออกแบบมานะครับให้ทุกคนทำประสบความสำเร็จนะครับมันง่ายมากๆเลยผมออกแบบแผนการตลาดมาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นครับ ภายใน5วันก็ขึ้น Jade แล้วอะนะ หลังจากนั้นวันที่6ครับนะวันที่6ครับ นะครับชวน K นะครับนะได้ 3,000 คะแนนของ K ก็ทำให้พอร์ตที่ 7 ได้ 2,120 บาทชวน L ได้ 3,000 คะแนนของ L ก็ทำให้พอร์ต 6 ได้ 2,120 บาท K กับ L ก็ทำให้พอร์ตที่ 1 ได้ 2,120 นะครับวันที่ 7 ครับชวน M นะครับมาต่อเบอร์ 5 ใช่ไหมก็ได้ 2,120 บาทได้ 3,000 คะแนนของ M ก็ทำให้พอร์ตที่ 5 ได้ 2,120 บาท ชวน N ได้อีก 3,000 ทำให้พอร์ตที่ 4 ได้ 2,120 บาทและ M กับ N ก็ทำให้ 1 ได้ 2,120 บาทนะครับแล้ววันที่ 8 ครับ ชวนครับ O ดีไหมครับนะพอร์ตที่ 3 นะครับก็นะ O ก็ได้ 2,000 ได้ 3,000 O ก็ทำให้พอร์ตที่ 3 ได้ 2,120 บาท ส่วน P นะครับได้อีก 3,000 แล้วก็ให้พอร์ตที่ 2 ได้ 2,120 บาทแล้วก็ O กับ P ทำให้พอร์ตที่ 1 ได้ 2,120 บาท จะเห็นว่าวันที่ 8 คุณมีรายได้เท่าไหร่นะครับ 94,000 ครับ มันพอวันที่ 9 ครับ นะคุณก็ชวนอีก 2 คนครับวางฝั่งซ้าย 1 และฝั่งขวา 1 ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ นะ ฝั่งซ้าย 1 ขวา 1 คุณก็จะมีรายได้เกินแสนภายในเวลาเพียงแค่ 9 วัน เกินแสนภายในเวลาเพียงแค่ 9 วัน แต่อย่าลืมนะครับ ที่ผมทำให้คุณเห็นเนี่ย ก็คือสิ่งที่รายได้ที่เกิดจากการที่คนเกิดจากคนที่คุณเป็นคนหามาจริงไหมครับ ยังไม่นับกับคะแนนที่เกิดจาก A เขาก็ต้องไปหาคน B C D ทุกคนเขาก็ต้องไปชวนคนจริงไหมครับเมื่อทุกคนเนี่ยครับที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องชวนคนของเขาตามแผนนี้เหมือนกันจริงไหมเพราะนั่นจะแสดงว่าผมเชื่อว่าเดือนนี้ครับ คุณจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 200,000 แน่นอนครับ ภายในเดือนแรกภายในเดือนเดียวเลยขึ้นรูบี้เลย เพราะนี่คือหลักการง่ายๆนะครับหลักการง่ายๆเลยครับที่ทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จครับพูดง่ายๆคนสำเร็จคือคนที่เขาไปฮะเขาทำไงฮะ เขาทำจริงไงมันก็สำเร็จแต่ถ้าทำทำหยุดหยุดทำทำเล่นๆมันก็ไม่สำเร็จนะเพราะวันนี้คุณต้องถามนะครับว่าวันนี้คุณทำอะไรบ้าง คุณมีการสปอนเซอร์คนใหม่เข้ามาไหมเพราะถ้าคุณตัวเองไม่มีสปอนเซอร์คนใหม่เข้ามาเลยคุณไม่มีทางสำเร็จ นึกไหมครับ เพราะคุณก็เป็นแบบอย่าง ที่ต่อทีมงานคุณไม่ได้ จริงไหมฮะเมื่อคุณไม่ชวน downline คุณก็ไม่ชวนจริงไหมฮะนะไม่มีใครชวนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีโอกาสองค์กรคุณก็ไม่เติบโต ซึ่งคุณก็ไม่สำเร็จว่าหลายหลายคนนะครับหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหน ก็เพราะอะไรครับคุณเช็คตัวเองครับว่าคุณทำงานจริงหรือเปล่า คุณอาจจะบอกหลอกคนอื่นได้แต่คุณหลอกตัวคุณเองไม่ได้คุณหลอกความจริงไม่ได้คุณคอร์รัปชันตัวเองไม่ได้ อย่าคอร์รัปชันตัวเองอย่าโกงตัวเองอย่าโกงเวลาตัวเอง อย่าโกงแรงงานตัวเองจริงไหมครับนี่เป็นธุรกิจของคุณแหละ เพราะฉะนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จคือคนที่เลยครับ ทำจริง นะครับทำแล้วคุณต้องตรวจสอบด้วยว่าวันนี้ผลลัพธ์ยังไง เป้าหมายความสำเร็จเกิดจากการที่คุณจะต้องเป็นฮะ มีคะแนนซ้ายและขวาจริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีคะแนนซ้ายและขวาแสดงว่าคุณยังไม่ได้ทำงาน หรือทำแล้วไปฮะไม่ได้จริงไม่ได้บรรลุผลคุณเชื่อว่าคุณต้องพิสูจน์คุณต้องตรวจสอบว่าคุณผิดพลาดอะไร ทำแล้วทำไมมันไม่บรรลุผล คุณก็ต้องดูว่าคุณ มีอะไรที่มันผิดพลาดที่คุณยังไม่เข้าใจ แล้วคุณก็ต้องแก้ไข เพราะถ้าคุณไม่ทำไม่แก้ไขเลยปล่อยเพิกเฉยคุณก็จะแช่อยู่กับที่ไปเรื่อยๆตลอด จนเพื่อนมาทีหลังเขาก็แซงไปตลอดนะครับ นะฮะ ท้ายที่สุดแล้วคุณก็ไปฮะไม่กล้าที่จะมาอะไรครับพบปะกับ เพื่อนๆนะครับด้วยความอับอายด้วยความอะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมฮะ อย่าไปคิดอย่างนั้น นะครับคนเราสำเร็จ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่แค่คลิกนิดเดียวครับขอให้คุณยอมรับทำตัวเป็นแก้วเปล่า นะครับเริ่มต้นใหม่ครับนะฮะอย่าไปมัวเสียเวลากับความล้มเหลวในอดีตนะฮะเริ่มต้นใหม่เลยคุณจะมี downline กี่คนมาแล้วไม่สนให้คุณต่อแบบนี้เช่น คุณอาจจะทำมาเป็นปีแล้ว คุณมี downline ต่อทุกเม็ดละไม่ต้องสนใจครับ A มา ให้ต่อซ้ายสุดเลย ให้ต่อขวาสุดเลย ใครก็ช่างขวาสุดเลยปลายสายเลย นะครับนะ B มาก็ต่อปลายสายซ้ายสุดเลย จิ้มลงไปหาซ้ายสุดเลยปลายสาย นะครับ C มาก็เหมือนกันนะครับ ลงไปต่อเลยครับไปฮะ นะครับเม็ด นะครับเม็ดซ้ายของ พอร์ตที่15สุดเลย ให้มันต่อไปที่ปลายอ่ะของทุกพอร์ตอ่ะนะครับต่อเลยครับเหมือนคุณเริ่มทำใหม่เลยอ่ะ นะครับซึ่งตัวนี้เองคุณก็จะได้ช่วยเหลือทีมงานคุณด้วย นะครับให้คุณทำอย่างนี้อย่าไปนึกว่าให้ต้องต่อตรงนี้แล้วเนี่ยฉันจะได้ตรงนั้นกี่เด้งฉันตรงนี้จะกี่เด้งฉันต้องต่อตรงนี้เพื่อฉันตรงนี้จะได้เท่านั้นเด้งตรงนี้เด้งสุดท้ายแล้วไปครับผ่านไปปีนึงแล้วนะครับเพราะคุณไปมัวนะครับ ไปมัวมองหาต่อตรงไหนจะได้นั่นเด้งนี่เด้งสุดท้ายแล้วไปฮะสเปะสปะครับสเปะสปะแล้ว ผลลัพธ์ก็ไม่เกิดความสำเร็จก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นให้คุณทำแบบนี้แล้วสอน downline ใหม่ๆให้ทำแบบเดียวกัน เพราะบางทีคุณไปสอนคนเก่าคนเก่าเขาอาจจะเฉยชาไปเรียบร้อยแล้วจริงไหมครับ จริงไหมครับสอนคนใหม่ๆเลยครับส่วนคนเก่า downline คนที่เขามีโอกาสฟัง คลิปนี้เขาก็ไปทำตามมันก็ยิ่งเสริมให้องค์กรคุณไปฮะ ประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นหมายความว่า เผลอๆครับรายได้คุณไม่ใช่แค่100,000นะ ครับอาจจะทะลุนะครับเป็นหลักหลายแสนก็ได้ถ้าคุณมี15พอร์ต นะครับเพราะฉะนั้นใครเปิด15พอร์ตก็คือโชคดี จริงไหมครับที่คุณ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมกระเป๋าไว้รับทรัพย์ไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมฝากทุกคนเลยนะครับวันนี้ไม่พูดเยอะเลย มาแบบรวดเร็วแล้วก็เอาคลิปนี้ไปถ่ายทอดไปวางแผนกันครับฟัง ไม่ต้องเยอะแต่ออกไปทำเยอะๆจับใจความไม่ได้จับให้ได้ว่า ประเด็นสำคัญมันคืออะไร นะครับแล้วก็เอาไปทำเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับนี่คือเทคนิคที่จะให้ทุกคนมีรายได้หลักแสน นะครับภายในเดือนนี้เลยนะครับภายในเดือนนี้เลยพอที่ฟังไปทำปุ๊บคุณได้เลยว่าไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาแบบอบรมอะไรบ้าบอคอแตกนะครับการไปบอกชวนคนว่าใช้มือถือราคาประหยัด แค่นี้มันไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเยอะเลย นึกออกไหมครับนะครับง่ายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกับคลิปนี้นะครับมีเวลาก็ไปดู ฟังผมฟังคลิปที่ผมพูดบรรยายแผนเอาไว้นะตั้งแต่ครั้งแรกฟังซ้ำๆสัก10รอบนะครับฟังให้ได้อย่างน้อย10รอบนะครับคลิปที่ผมบรรยายแผนไว้อะตอนที่ผมไลฟ์สดเริ่มต้นครั้งแรกนะครับนะฮะที่โค้ชตาเขาทำเป็นตอนตอนตอนไว้แล้วครับฟังซ้ำๆแล้วให้เข้าใจถึงที่ไปที่มาของรายได้ต่างๆฟังซ้ำๆให้เข้าใจถึงวิธีการชวนคน ชวนแบบไหนทำฟังซ้ำๆให้รู้ว่า ITS มันคืออะไรนะครับแล้วแนวคิดของธุรกิจเราคืออะไร จากนั้นคุณทำตามแผนนี้แค่นี้ครับคุณก็จะหลุดพ้นจากความ ยากลำบากทันทีนะครับ ใครจะยังไงก็ช่างแต่วันนี้คุณหลุดแล้วคุณรอดพ้นแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับงั้นวันนี้ผมขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับเพื่อให้ทุกคนจะได้ไป meet after meeting กันแล้วไปทำแล้วก็ได้ผลลัพธ์ผมเชื่อว่าเดือนนี้ทุกคนที่ฟังผม จะขึ้นตำแหน่ง Ruby กันทุกคนนะครับนะวันนี้ผมเตรียมตัวพร้อมที่จะต้อนรับคนที่ประสบความสำเร็จและเป็นตำแหน่ง Ruby ที่จะเกิดขึ้นกันนะครับเพราะวันนี้ เอาแต่เนื้ออย่างเดียวไม่ต้องเอาน้ำนะสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับ